สวัสดีค่ะ พบกับ Auntie อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบฉับพลัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวค่ะ ก่อนอื่นมาขอดูพลังงานก่อนนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านพลังงานโดยรวมนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชม สี่เหรียญ พลังงานของคนที่ สี่เหรียญกับ 10ไม้เท้า โอ้โห เป็นพลังงานของคนที่ค้นพบตัวตนแล้ว รู้จักตัวเองค่ะ รู้จักตัวเองเป็นอย่างดีมากๆ เข้าใจตัวเอง เป็นคนที่มีความอดทนมาก อดทน ขยัน จิตใจดี เข้าใจตัวเองและยังเข้าใจผู้อื่นด้วยนะคะ เป็นคนที่มีความมานะพยายามเป็นเลิศเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดพลังงานตรงมาดูกันต่อนะคะ ว่าคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรแบบฉับพลัน แบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลย 5ถ้วย บางคนอาจจะสูญเสียอะไรมาบางสิ่งบางอย่างใช่ไหม อาจจะได้มีการสูญเสียบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น แต่การสูญเสียเนี่ย มันจะสร้างประสบการณ์ สร้างความเก่ง สร้างความเข้าใจในชีวิตให้กับคุณได้มากขึ้น คุณจะสามารถเดินต่อ และสิ่งที่คุณไม่คาดคิดที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ จะมีเรื่องดีๆค่ะ 1ถ้วย ไม่รู้ละจะเป็นเรื่องอะไร ขอดูอีกใบหนึ่งนะ ขยายนะคะ เสียใจ เสียใจ เสียใจได้ แต่คุณต้องจบให้ไวแล้วเดินต่อค่ะ ชีวิตข้างหน้าเรายังมีสิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ 1ถ้วย มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่แน่ อย่างแน่นอน 8เหรียญ เงินค่ะ จะมีข่าวดีเรื่องเกี่ยวกับการเงิน หรือไม่ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องงานมาเพิ่มขึ้น เพิ่มพูนให้คุณได้เสริมสร้างความแข็งแกร่ง ความมั่นคงให้กับตัวคุณเอง เพราะฉะนั้น ขอเป็นใบสุดท้ายแนะนำคุณนะคะ เลิกเบื่อเลิกเซ็งเลิกทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วมองดูค่ะ โอกาสดีๆกำลังจะเข้ามาอย่างแน่นอน ขอให้คุณโชคดีนะคะ คุณจะพบสิ่งดีๆแบบที่คุณไม่คาดคิดว่าจะได้เจอ เป็นสิ่งที่ดีมากๆด้วย แล้วพบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ